อ้าวพามาดูความคืบหน้าของงาน สร้างอุโบสถไม้ที่วัดป่าบ้านตุงขุนบ้านดอนใหญ่ตำบลดอนใหญ่ อำเภอศรีเมืองใหม่จังหวัดอุบลราชธานี หลังจากทำงานมาเดือนกว่าๆอันนี้ก็ยังอยู่ขั้นตอนโครงหลังคา อันนี้มาใส่ข่าว ใส่ข่าวหลังคา มุกหน้า อุโบสถ เป็นไม้ทั้งหลัง ถ่ายให้เบิ่งเพราะได้เห็นความคืบหน้าของแต่ละวัน งานก็ไปเรื่อยๆใกล้สิได้มุงหลังคาแล้ว ตอนนี้ก็ โอ้และลมลมตกแหน่จักหน่อยอยู่ก็เย็นแหน่ มันก็มีสร้างหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
แปดเก้า
หกสร้างมาซอยกันทำงาน
พิษพลาดไปพระอาจารย์
เป็นหยัง
จากเครื่องใหม่เป็นไต่ใหม่พิษไปหนาข่าวหนึ่งตัวเทิง
อ่า
ตัวหนึ่งมันแปดสิบเทิงตัวหนึ่งมันแปดสิบล่างนะแล้วตัวนี้แล้วมันสิยับลงมาให้
ไก่อยูนบ่ได้ปันไม้คือปันปลาเนาะ
ฮะ
ไก่อยู่นอนบ่ได้ปันไม้คือปันปลา
ปันเหนือ
คันปันปลาปันไม้ปันไม้เด้
ถือว่าโครงสร้างแน่นหนาถาวรขนาด จะไม้เนื้อแข็ง อุโบสถใหม่
เรียนจะได้เอา
ไปไปไปจอดไป
เอา
ว่างว่างอยู่ว่างอยู่ว่าง
เอาเด้อไปเด้อเด้อข่าว
มา
สร้างใส่ขาว สไตล์เอิ้นว่าแปร สไตล์เอิ้นว่าใส่แปรภาษาบ้านเฮาเอิ้นว่าใส่ขาว
อ้าว พร้อมยัง
มา
เอา
เอามา
เอาเดี๋ยวกูงัดออกให้ เอา
ฟังนี่ก็เก็บงานให้โดดเด้อ ดิ่งลงมาก็ตั้ง ไม้หน้าสางขึ้นไปก็ตีมาให้สุดพี่โดด
ครับครับ
อ่าเก็บให้เก็บให้แล้วเลยเฮาต้องมางุมมันอีก
บ่แม่นบ่ให้บ่ให้ใส่ข่าวมันทางซะก่อนบ่หมื้นี้
ใส่อยู่แต่ว่าให้มาให้มาให้มาเก็บตัวนี้นำซะก่อน
ตามไปเร็วตัวนะ ตัวนั้นสิปวดด้วย
บางนั้นเขี่ยออกสิได้ตัดหลายปานใดบางนั้น
ละละพ่อเออ ถ้างั้น
สะยั่วตัวนี้ติดแห้งปานใดนี่ติดไปบักหลายตัวนี้
ไป
อะไรครับ
นี่นี่สะยั่วตัวนี้
ส่วนมันส้มคือว่าหนังใหญ่ ส่วนมัน
ฮะ
ส่วนตามคือพอดีบ่
ตามคือ
เออเออพอดีอ่ะเอา
แม่น
ตับออกทางนี้บ่
อันนี้เพื่อหัวมันแน่มันนี่ยังบ่แตก
เออ เออ
ตะวันมาครับ
ต้นนี้ต้นต้นนี้ตำที่เราบ้าน
ฮะ
ต้องกับบาทแล้ว เจ้าบาท
แม่นแม่นตัวนี้เดี๋ยวสิ เราว่าให้เอาไม้น่ะสามมาตีใส่มันแล้วแล้วก็ตัดตัวนี้ออก อ่าเดี๋ยวจัดให้
บุปผมาตัวบุปผขยับ ปอนตะวันปอนทำไมนะ เนาะ
ให้พวกมีตะปูซีอยู่นำเจ้า
โอ้ย จะเป็นกันหน่อยมันแน่นบ่ เอาน้ำมาหน่อย
ถ้าบ่เอาคำบันไดดอกมามื้อนี้เนาะ
เป็นยังไง
ฮะ
ผมตามหมู่บ้านนี่บ่สนะ
บ่บ่บ่คำบันไดดอก
โอ้ยเขาก็มาว่าสิจะได้
บ่บ่บ่เป็นหยังมัน
ว่าสิทันหมู่สนะ ทันหมู่ได้แล้ว
มาสวยมาสวยเลิกเว้น
มาว่ามาเขาวะ
มาที่เราพอจะมีแนวไปอยู่
จับจับ
น้ำเด้อตัวนี้
พอดีเนี่ยพ่อใหญ่เสียบๆตานซุ้มมาให้แล้วมาเฮ็ดอยู่หม่องแน่น พูดน้อยๆร้อยกิโล
ตัวนี้ย่างย่างมันร้อนเสียมา
แม่น
ตะปูคือบ่ออกแล้วกดซุ่มตีห้อง
อ้าวก็สิเรียบร้อยแล้วละ
เบี้ยบ่อย
คือของ